ไหมฮะ ตึ๊บเดียวรู้เรื่องเลย ใช้ได้เลย
ปากกาเหรอพี่มีปูนเอาปากกาวะ
เดี๋ยวปากกา ไม่รอดอ่ะปากกาหัก
พี่ไม่ได้
มันจะใช้ไม่ได้ไหมฮะ
เออ
มันแข็งนะ
มันแข็ง เฮ้ย
ปากกาจะหัก
นี่แหละ
เออได้เว้ยเฮ้ยอีกปูน
เอาอีก
ต้องอีก3 รู
เออพอแล้วพอแล้วถ้ามันใหญ่เดี๋ยวมันจะ
มันออกเหรอออกเหรอ
นี่ไงออกไหมล่ะ ออกไหมล่ะ
เออ
ทำด้วย
เอาละ
มีขวดน้ำอ่ะ บีบก่อนหนูบีบก่อน ทำไม
ทำอะไรไม่ได้
อย่างนี้สิ
พี่ เอาละ เอาละ เอาละ
เดี๋ยวเขามีน้ำผักผลไม้รวมใช้ได้ไหม
โอ้ยเยอะ อูแก๊ส
บางทีรูก็ใหญ่
อย่างนี้ดิอย่างนี้ อันนี้อาจารย์
เอาละ เอาละ
เอานี่เลยเหรอ
เอาละ เจาะให้พี่แก๊สเจาะ
เอาพี่จ่อให้
อยากเจาะก่อนให้พี่แก๊สเจาะ
อุ้ย
แก๊สอะ
แม่สะบัดแม่สะบัดเชื่อพี่แม่สะบัด
โอ้ ใครเจาะรูเป็นล่มเลยแก ยุยงน้องเนี่ยฮะ เอามุกยิงมุกยิงมา มุกยิงมา โดนกล้องโดนกล้อง
เอาละ เละ
สงสารเบลรู้ใหญ่ไหม
ฉีดใส่หูเลยพี่แนนอ่ะ
ของหยกจ่อเพิ่มเอารูมันเล็ก
สนุกเลย แล้วเสื้อขาวโอ้โหแนน
จ่อเพิ่มไหมของหยก รูมันเล็ก รูมันเล็กจ่อเพิ่มดิ
โอ้โหไอ้นี่เนี่ยน้ำอุ่นวะ
เดี๋ยวไปเล่นไหมเหรอ
อย่าเพิ่งพี่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนประเด็น ไปแล้ว ไปแล้ว ข้างหลังเนี่ยยุใหญ่เลยถอดเลย เราไม่ใช่หรอก เป็นหัวหน้ากูบอกให้ เราก็
สี่คนนี้แบบมีแผนการ
พี่เราต้องเอาคืนที
อ่า
คิ้วหาย
ใครคิ้วหาย
แนนยุหาย เขาบอกว่า คิ้วเนี่ย
อุ้ยความขาวหาย
เออบีบีครีมหายไหมเนี่ย ไป
เดี๋ยวนะ
สองเฮ้ย